สวัสดีค่ะ พบกับอาจารย์สิริปุญญากรไกลเทพอีกครั้งแล้วนะคะสำหรับวันนี้ค่ะ เราจะมาพบกับบทเรียนที่ 2 ค่ะ เรื่องการประสานงานผู้ให้บริการการท่องเที่ยวค่ะ ในบทเรียนนี้ท่านจะได้เรียนรู้สาระเกี่ยวกับ 1. ค่ะ คุณภาพการบริการ 2. ค่ะ เทคนิคการสื่อสารเพื่อธุรกิจ 3. ค่ะ การประสานงานอย่างมืออาชีพ 4. ค่ะ การแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าและการจัดการข้อร้องเรียน และ 5 ค่ะ การพัฒนาบุคลิกภาพ สาระสำคัญทั้ง 5 ข้อนี้จะทำให้ท่านเป็นผู้ประสานงาน ด้านบริการการท่องเที่ยวที่ดีที่สุดเลยล่ะค่ะ หน่วยการเรียนรู้ที่ 2.1 คุณภาพการบริการค่ะสำหรับนิยามของการบริการ เมื่อพูดถึงการบริการค่ะ การบริการเป็นกลยุทธ์สำคัญในการดำเนินงานขององค์กรให้สำเร็จลุล่วงตามวัตถุประสงค์และเป้าหมายที่กำหนดไว้ค่ะ โดยมีบุคลากรเป็นผู้ปฏิบัติงานในหน้าที่ต่างๆ ตามโครงสร้างและลักษณะงานของการดำเนินธุรกิจขององค์กรค่ะ บุคคลจึงเป็นบุคคลสำคัญที่เปรียบเสมือนแขน ขา และหัวใจขององค์กร ในการติดต่อพบปะกับลูกค้าหรือผู้มาใช้บริการค่ะ ดังนั้นบุคลากรในการปฏิบัติงาน หรือจะเรียกว่าผู้ให้บริการจึงต้องมีคุณสมบัติและคุณลักษณะที่เหมาะสมในการต้อนรับและให้บริการลูกค้าหรือผู้มาให้ใช้บริการทั้งนี้ทั้งนั้นเพื่อให้ผู้ใช้บริการได้รู้สึกประทับใจในองค์กรตั้งแต่ด่านแรกของการบริการด้วยค่ะ การบริการสามารถแบ่งออกเป็น2แบบนะคะ แบบที่1ค่ะ ขั้นตอนของการให้บริการ เป็นการปฏิบัติตามขั้นตอนและเทคนิคของวิธีปฏิบัติที่ถูกต้องเหมาะสม เพื่อที่จะให้ผู้รับบริการได้ประโยชน์ตรงความต้องการและประหยัดเวลามากที่สุดค่ะ แบบที่2ค่ะ พฤติกรรมการบริการ เป็นการแสดงออกด้านแต่งกาย สีหน้า แววตา กิริยา ท่าทาง การพูด หรือบุคลิกภายนอกที่ลูกค้าจะมองเห็นค่ะสำหรับการบริการจะเกี่ยวข้องกับบุคคล2ฝ่ายนะคะ คือผู้ให้บริการและผู้รับบริการค่ะ ผู้ให้บริการหมายถึงผู้ปฏิบัติการให้ความช่วยเหลือลูกค้า หรือบุคคลอื่นที่ร้องขอความช่วยเหลือ หรือแสดงความต้องการอย่างใดอย่างหนึ่งค่ะ ผู้รับบริการหมายถึงผู้ที่แจ้งความประสงค์ หรือความต้องการเพื่อให้บุคคลใดบุคคลหนึ่งตอบสนองความต้องการของตนเอง จนตนเองรู้สึกพึงพอใจ นั่นก็คือพวกเรานี่แหละค่ะ